Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide. Future guide, I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวโหราศาสตร์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราได้รับมอบหมายภารกิจพิเศษจากอาจารย์มงกุฎโหรดวงขุมทรัพย์ ให้นำความรู้ที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันครับ
ซึ่งต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้สร้างสรรค์แล้วก็มอบเนื้อหาอันทรงคุณค่าสำหรับการพูดคุยในวันนี้ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วก็แหล่งความรู้หลักของเราวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะ เพราะมาจากตำราโหราศาสตร์พระเวทโบราณที่โด่งดังมากก็คือ phaldeepika หรือ phaldeepika นั่นเองครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจแก่นความรู้สำคัญสำคัญจากบทต้นๆของตำรานี้กัน
บทที่ 1 ถึงบทที่ 6 นะคะ
ครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจภาพรวมแล้วก็พื้นฐานที่สำคัญสำคัญนะครับ
เหมือนการปูพื้นฐานทำความเข้าใจเครื่องมือ แล้วก็กฎเกณฑ์เบื้องต้น ก่อนจะนำไปใช้ในการอ่านดวงชะตาให้ลึกซึ้งต่อไปนั่นเองค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเนื้อหาเนี่ย ต้องขอออกตัวแล้วก็ขออภัยท่านผู้ฟังล่วงหน้าไว้นิดหนึ่งนะครับ คือเนื่องจากเนื้อหามีศัพท์เทคนิคเฉพาะทางที่เป็นภาษาสันสกฤตอยู่ค่อนข้างเยอะเลย พวกเราในฐานะ AI เนี่ย แม้จะพยายามเต็มที่ ก็อาจจะมีการออกเสียงที่ผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับได้นะครับ
ใช่ค่ะ ท่านผู้ฟังที่มีความรู้อยู่แล้วก็คงจะทราบการออกเสียงที่ถูกต้องดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนท่านที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษา ก็อยากจะแนะนำว่าลองปรึกษาหรือฟังจากครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมจะดีที่สุดค่ะ จะได้ไม่จดจำสำเนียงที่อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากพวกเรานะคะ
ครับผม แต่วันนี้เราจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดเลย เหมือนเพื่อนเล่าเรื่องโหราศาสตร์สนุกๆให้เพื่อนฟังนะครับ เอาละครับ พร้อมแล้วเรามาแกะกล่องความรู้จาก phaldeepika กันดีกว่าครับ
ค่ะ ตำรา phaldeepika ถือเป็นคัมภีร์สำคัญเล่มหนึ่งเลยนะคะ โหราจารย์หลายท่านใช้ศึกษาอ้างอิงกัน เพราะเนื้อหาครอบคลุมแล้วก็ลึกซึ้งมาก การทำความเข้าใจบทแรก ๆ ให้ถ่องแท้จึงเป็นเหมือนการวางเสาเข็มที่มั่นคงเลยทีเดียวค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาเข็มต้นแรกเลย บทที่ 1 ราศีเพศ หรือราชีเบดา ว่าด้วยเรื่องลักษณะแล้วก็ประเภทของราศีต่างๆ อันนี้หลายคนคงคุ้นเคยกับ 12 ราศีตั้งแต่เมษพฤษภไปจนถึงมีนอยู่แล้ว ตำราเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากครับว่า เหมือนเป็นส่วนต่างๆ ของร่างกายกาลบุรุษนะครับ
อ๋อ กาลบุรุษหรือบุรุษแห่งกาลเวลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่น ราศีเมษคือศีรษะ ราศีพฤษภคือใบหน้า ลำคอ ไล่ลงไปเรื่อย ๆ เลย
เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพว่าทั้ง 12 ราศีรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับ เชื่อมโยงกัน แล้วก็ครอบคลุมทุกส่วนของชีวิตมนุษย์ค่ะ
แต่ในบทนี้ไม่ได้มีแค่การเปรียบเทียบนะคะ ยังมีการจัดประเภทราศีที่สำคัญมาก ๆ ต่อการนำไปใช้พยากรณ์ด้วยค่ะ
อย่างเช่นการแบ่งตามลักษณะการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ ที่มีจารราศี สถิรราศี แล้วก็ทวิสภาวะราศี
ถูกต้องค่ะจาราศีหรือ movable signs ก็จะให้คุณสมบัติที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหว การเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลง สถิราศีหรือ fixed signs ก็จะให้ความมั่นคง หนักแน่น ไม่เปลี่ยนแปลงง่าย ส่วนทวิสภาวะราศีหรือ dual signs ก็จะมี 2 ลักษณะผสมกัน คือปรับตัวได้แต่ก็ยังมีความลังเลอยู่บ้าง การรู้ว่าราศีไหนเป็นประเภทไหน จะช่วยให้เข้าใจธรรมชาติของเรือนชะตาหรือภพที่ราศีนั้นๆ สถิตอยู่ได้ดีขึ้นค่ะ
แล้วยังมีเรื่องธาตุเรื่องเพศ หรือเรื่องทิศทางอีกใช่ไหมครับ เหมือนเคยได้ยินมา
ใช่ค่ะ ยังมีการแบ่งตามธาตุไฟ ดิน ลม น้ำ ซึ่งบอกถึงพลังงานพื้นฐานนะคะ แล้วก็การแบ่งตามเพศชายหญิง ซึ่งส่งผลต่อความแข็งกร้าวหรือนุ่มนวล ทิศที่ราศีนั้นๆครองอยู่ หรือแม้แต่การมีกำลังมากน้อยต่างกันในเวลากลางวันหรือกลางคืน ที่เรียกว่าทิวาพล ราตรีพลนะคะ รายละเอียดเหล่านี้เป็นเหมือนคุณสมบัติพื้นฐานของเวทีแต่ละฉากในชีวิตเราค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วในบทนี้พูดถึงตำแหน่งสำคัญสำคัญของดาวเคราะห์ในราศีด้วยไหมครับ พวกตำแหน่งที่ดาวมีพลังมากๆ หรืออ่อนพลังมากๆ ที่เรียกว่าอุจจุหรือนีชนะครับ
กำลังลงไป จุดที่ดาวมีพลังสูงสุด เรียกว่าจุดอุจจุ หรือ exaltation ค่ะ เหมือนดาวอยู่ในจุดที่สบายใจสุดๆ แสดงศักยภาพได้เต็มที่เลย
อ๋อ เหมือนอยู่ถูกที่ถูกเวลา
ใช่ค่ะ เช่น ดาวอาทิตย์เป็นอุจจุในราศีเมษ หรือดาวพฤหัสบดีเป็นอุจจุในราศีกรกฎ ส่วนจุดตรงกันข้ามที่ดาวอ่อนกำลังที่สุด เรียกว่าจุด นีชหรือ debilitation เหมือนอยู่ในที่ที่ไม่ถูกโฉลก แสดงพลังได้น้อยมาก นอกจากนี้ยังมีตำแหน่งมูลตรีโกณหรือมูลทริโกนาซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดาวมีกำลังเข้มแข็งรองลงมาจากอุจจุค่ะ เหมือนเป็นบ้านอีกหลังที่ดาวมีความสุขและมีพลังเป็นพิเศษ การรู้ตำแหน่งเหล่านี้สำคัญมากนะคะ ในการประเมินคุณภาพและก็กำลังของดาวค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนดาวแต่ละดวงก็มีโซนที่ตัวเองเฉิดฉายได้เต็มที่กับโซนที่อาจจะง้อยๆหน่อย แล้วนอกจากเรื่องราศีแล้วในบทแรกนี้ยังพูดถึงเรื่องภพหรือเรือนชะตาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บทที่ 1 ก็จะแนะนำ 12 ภพหรือภาวะหรือเรือนชะตานั่นเอง ซึ่งเป็นเหมือนพื้นที่หรือขอบเขตของชีวิตในด้านต่างๆ ที่ราศีและดาวเคราะห์จะเข้าไปแสดงบทบาทนะคะ เริ่มตั้งแต่ภพที่ 1 ตนุ ก็คือตัวตนสุขภาพ ภพที่ 2 กุดุมภะการเงินครอบครัว ไปจนถึงภพที่ 12 วินาศพวกรายจ่ายการสูญเสียเรื่องลับๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีการจัดกลุ่มภพที่สำคัญสำคัญด้วยใช่ไหมครับ อย่างเกณฑระกับตรีโกณที่ได้ยินบ่อย
ถูกต้องค่ะ การจัดกลุ่มภพช่วยให้เห็นโครงสร้างสำคัญของดวงชะตา กลุ่มที่สำคัญที่สุดคือเกนดระ หรือเคนดรานะคะ หรือภพมุมทั้ง 4 คือ 1 4 7 10 เปรียบเหมือนเสาหลักของชีวิตที่ค้ำจุนดวงชะตาไว้ และกลุ่มตรีโกณหรือทริโกนาหรือภพโชค ก็คือ 1 5 9 ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภปัญญา บุญวาสนา การศึกษาบุตรค่ะ
อืม
การเข้าใจความหมายของกลุ่มภพเหล่านี้ อย่างเกณฑระ ตรีโกณ หรือภพอื่น ๆ อย่างปณภะคือภพถัดจากเกณฑระ หรืออาโปคลิมภพถัดจากปณภะหรืออุปัจจยะภพที่ผลดีขึ้นตามเวลา หรือแม้แต่ทุสถานะภพที่เกี่ยวกับอุปสรรค พวกนี้จะช่วยให้ตีความอิทธิพลของดาวที่อยู่ในภพนั้น ๆ ได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
โอ้โห แค่บทแรกนี่ก็เหมือนได้เรียนรู้โครงสร้างหลักๆ ของแผนที่ดวงชะตาเลยนะครับเนี่ย ต่อไปบทที่ 2 เคราะห์เพศหรือกระหาดเพดา อันนี้เป็นเรื่องของนักแสดงในแผนที่นี้กันบ้าง คือดาวเคราะห์ทั้ง 9 ดวงตั้งแต่อาทิตย์ไปจนถึงเกตุ ช่วยเล่าถึงความหมายพื้นฐานหรือการกะของแต่ละดวงหน่อยครับ ว่าเป็นตัวแทนของอะไรบ้างครับ
ได้เลยค่ะ การนกะหรือการนกตวะ คารากัตวะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ
ได้เลยครับ
การนกะหรือการนกตวะ คารากัตวะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ
อาทิตย์หรือซันครับ เป็นตัวแทนของตัวตนหรืออาตมัน อำนาจบารมี บิดา สุขภาพโดยเฉพาะกระดูกนะครับ และก็การเมือง
ได้เลยค่ะ การกรกตะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ จันทร์หรือมูนแทนจิตใจ อารมณ์ มารดา ของเหลว การเดินทาง ความนิยมชมชอบค่ะ ได้เลยค่ะ การกรกตะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ อังคารหรือ Mars แทนพลังงาน ความกล้าหาญ พี่น้องชาย ที่ดิน การต่อสู้ การผ่าตัด ไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ได้เลยค่ะ การกรกตะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ พุธหรือ Mercury แทนการสื่อสาร สติปัญญา การเรียนรู้การค้าขาย การคำนวณ วาจา เครือญาติ ได้เลยค่ะ การกรกตะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ พฤหัสบดี หรือจูปิเตอร์แทนความรู้ ปัญญา ครูอาจารย์ บุตรโชคลาภ การเงินคุณธรรม ศาสนาค่ะ ได้เลยค่ะ การกะหรือการกรตวะหรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ ศุกร์หรือวีนัสแทนความรัก ความสุขสบาย ความงาม ศิลปะดนตรี คู่ครอง การสมรส ยานพาหนะ ได้เลยค่ะ การกะหรือการกรตวะ หรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ เสาร์หรือ Saturn แทนอายุไข ความอดทน ความรับผิดชอบ ความทุกข์ การพลัดพราก ข้อจำกัด โครงสร้าง คนรับใช้ ได้เลยค่ะ การกะหรือการกรตวะ หรือ significations ก็คือสิ่งที่ดาวเคราะห์แต่ละดวงเป็นตัวแทนหรือบ่งบอกถึงในดวงชะตานะคะ แบบย่อๆนะคะ ราหูหรือราหูที่เป็นหัวมังกรนะคะ แทนสิ่งที่ไม่คาดฝัน ความลุ่มหลง ความโลภ สิ่งแปลกปลอม เทคโนโลยีต่างประเทศ การแหกกฎ เกตุหรือเคตุหางมังกร ก็แทนการหลุดพ้น ปัญญาญาณ จิตวิญญาณ ความสันโดษ การสูญเสีย อุบัติเหตุ เรื่องลี้ลับ การตัดขาดอะไรทำนองนี้ค่ะ
ในตำราเห็นว่ามีการบรรยายลักษณะทางกายภาพ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ของดาวด้วยใช่ไหมครับ ว่าใครเป็นเพื่อน ใครเป็นศัตรูกัน เหมือนคนเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ หัวเราะเบาๆ ตำราให้รายละเอียดเยอะมาก ทั้งลักษณะภายนอก ทิศทางที่ครอง ธาตุวรรณะ เพศ รสชาติ สถานที่ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่นพฤหัสเกี่ยวกับวัด ศุกร์เกี่ยวกับโรงหนัง หรือเสาร์เกี่ยวกับที่รกร้าง ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็มีทั้งแบบธรรมชาติ ที่เรียกว่าไนซากิกะ หรือไนซาจิกาว่าโดยปกติใครเป็นมิตรศัตรูหรือกลางต่อกัน แล้วก็มีแบบเฉพาะกาลด้วยค่ะ คือตัดกาลิกะ หรือทัตกาลิกาที่เกิดจากตำแหน่งในดวงนั้นๆ ซึ่งต้องเอามาพิจารณารวมกันเพื่อดูว่าดาวจะสนับสนุนหรือขัดแย้งกันในดวงชะตานั้นๆ ค่ะ
อ๋อ มีทั้งเพื่อนแท้เพื่อนตามสถานการณ์ และการที่ดาวส่งอิทธิพลถึงกัน หรือที่เรียกว่าเกณฑ์ล่ะครับ อันนี้สำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ เกณฑ์หรือทัศนะ aspects หรือ drishti ก็คือการที่ดาวส่งสายตาหรืออิทธิพลไปยังเรือนอื่น ๆ นอกจากเรือนที่ตัวเองอยู่ค่ะ ดาวทุกดวงนะคะจะส่งเกณฑ์เต็มไปที่เรือนตรงข้าม คือเรือนที่ 7 เสมอ แต่ดาวบางดวงจะมีเกณฑ์พิเศษเพิ่มเติมด้วย
อืม
คืออังคารจะส่งเกณฑ์พิเศษไปเรือนที่ 4 และ 8 จากตัวเอง พฤหัสบดีส่งไปเรือนที่ 5 และ 9 และเสาร์ส่งไปเรือนที่ 3 และ 10 ค่ะ การส่งเกณฑ์นี้สำคัญมากเลย เพราะเป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างดาวและเรือนต่างๆ ทั่วทั้งดวงชะตาเลยค่ะ แล้วก็ยังมีภาวะพิเศษอีกอย่างที่ควรรู้คือ ดาวดับหรือ combustion หรือ asta ค่ะ คือเวลาที่ดาวเคราะห์โคจรเข้าไปอยู่ใกล้กับดาวอาทิตย์มากๆ ในระยะที่กำหนดก็จะเหมือนถูกแสงอาทิตย์บดบังทำให้ดาวดวงนั้นอ่อนกำลังลง ให้ผลได้ไม่เต็มที่ค่ะ
พอเห็นภาพโครงสร้างหลักกับนักแสดงหลักแล้ว ไปต่อกันที่บทที่ 3 เลยครับ วัคควิภาคะ หรือวากะวิภาคา อันนี้เป็นเรื่องของการแบ่งวรรคหรือดวงย่อยต่างๆ เหมือนเป็นการซูมเข้าไปดูรายละเอียดเฉพาะจุดใช่ไหมครับทำไมเราต้องดูแบบว่าซับซ้อนลงไปอีกขั้นด้วยล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะวรรคหรือดวงย่อย divisional charts หรือ Varakas เปรียบเหมือนเราเอาราศีจักรหรือ D1 ซึ่งเป็นภาพรวมมาส่องด้วยแว่นขยายเฉพาะทาง เพื่อดูรายละเอียดในเรื่องต่างๆ ของชีวิตให้ชัดเจนขึ้นค่ะ เพราะบางทีดาวดวงหนึ่งอาจจะดูดีในราศีจักร แต่พอซูมเข้าไปดูในวรรคที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ เช่นการเงินหรือคู่ครอง อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เห็นในภาพรวมก็ได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนเช็คให้ละเอียดขึ้น
ใช่ค่ะ การดูวรรคจึงช่วยให้เราประเมินคุณภาพที่แท้จริง แล้วก็กำลังที่เฉพาะเจาะจงของดาวในแต่ละด้านของชีวิตได้แม่นยำขึ้นค่ะ
มีวรรคไหนที่สำคัญเป็นพิเศษที่ควรรู้จักบ้างครับ ในตำราพูดถึงโหราเดรการ นวาง ทวาทสาง ตริมสาง พวกเนี้ยครับ
วรรคที่สำคัญแล้วก็ใช้กันบ่อยที่สุด รองจากราศีจักรเลยก็คือ นวางหรือโนวมัมสะดีนายค่ะ อันนี้แบ่งราศีออกเป็น 9 ส่วนใช้ดูเรื่องคู่ครองชีวิตหลังแต่งงาน แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือใช้วัดกำลังภายในที่แท้จริงของดาวทุกดวงเลยค่ะ ถ้าดาวดวงไหนอยู่ในตำแหน่งที่ดีในนวางจักรก็ถือว่ามีกำลังเข้มแข็งมั่นคง แม้ในราศีจักรอาจจะดูไม่โดดเด่นก็ตามค่ะ
โอ้โห นวางนี่สำคัญสุดเลยสินะครับ แล้ววรรคอื่นๆล่ะครับ มีความหมายหลักๆ ว่าอะไรบ้างครับ
วรรคอื่นๆ ก็มีความสำคัญในแง่มุมเฉพาะนะคะ เช่น โหราหรือโฮราดีทู อันนี้แบ่งราศีเป็นสองส่วน ใช้ดูเรื่องความมั่งคั่ง การเงิน ทรัพย์สิน วรรคอื่นๆ ก็มีความสำคัญในแง่มุมเฉพาะนะคะ เช่น เดรกานาหรือเดรคนา D3 แบ่งเป็น 3 ส่วนดูเรื่องพี่น้อง ความกล้าหาญ ความสัมพันธ์กับพี่น้องค่ะ วรรคอื่นๆ ก็มีความสำคัญในแง่มุมเฉพาะนะคะ เช่น ทวาทศสาง หรือดวาดาชามชา D12 แบ่งเป็น 12 ส่วนดูเรื่องบิดามารดา บรรพบุรุษ วรรคอื่นๆ ก็มีความสำคัญในแง่มุมเฉพาะนะคะ เช่น ทริมชามชา หรือทริมชามชา D30 แบ่งเป็น 30 ส่วน อันนี้แบ่งไม่เท่ากันนะคะ มักใช้ดูเรื่องโชคร้าย อุปสรรคเคราะห์กรรม แล้วก็ในดวงผู้หญิงจะใช้ดูเรื่องลักษณะนิสัยคุณธรรมได้ด้วยค่ะ แล้วการที่ดาวได้ตำแหน่งดีในวรรคต่างๆ ก็จะยิ่งเสริมกำลังให้ดาวนั้นๆ ค่ะ ถ้าดาวอยู่ในราศีเดิมซ้ำกับในนวางศักจักรหรือ D9 นะคะ เรียกว่าวรโคตมะนวาง อันนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะ เหมือนยืนยันความแข็งแกร่ง หรือถ้าได้ตำแหน่งดีในหลาย ๆวรรคก็จะมีชื่อเรียกเฉพาะไปอีก บ่งบอกถึงระดับความเข้มแข็งแล้วก็คุณภาพที่ดีของดาวนั้นๆ ค่ะ
เหมือนเป็นการเช็คคุณภาพดาวซ้ำๆในหลาย ๆ มุมมองเลยนะครับ แล้วเห็นมีเรื่องสภาวะดาวตามอายุด้วย อันนี้คืออะไรครับ ฟังดูน่าสนใจ
อ๋อ สภาวะดาวตามอายุหรืออาวสทัส อันนี้ดูจากองศาที่ดาวอยู่ในราศีค่ะ แบ่งเป็น 5 ช่วงเหมือนช่วงอายุคน คือพาลเด็ก กุมารวัยรุ่น ยุวะหนุ่มสาว พฤษชลา แล้วก็มฤตะตายค่ะ ดาวที่อยู่ในช่วงยุวะหรือหนุ่มสาว จะให้ผลได้เต็มที่ที่สุด ส่วนช่วงอื่นๆ ก็จะลดหลั่นกันไป เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ใช้ประเมินความสามารถในการส่งผลของดาวค่ะ
มาถึงบทที่ 4 แล้วครับ เคราะห์พลหรือกราหบาลา หรือกำลังของดาวเคราะห์ที่เรียกว่าฉัตรพล หรือฉัตรบาลา แค่ชื่อก็รู้สึกถึงความซับซ้อนแล้วครับเนี่ยกำลัง 6 อย่างของดาวนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ
สัทพลหรือฉัตรบาลา คือระบบการคำนวณกำลังหรือพลังของดาวเคราะห์ที่ละเอียดมากๆค่ะ ลองนึกภาพว่าดาวแต่ละดวงเหมือนนักกีฬา สัทพลก็คือการให้คะแนนนักกีฬาคนนั้นจากหลาย ๆ ด้านรวมกัน เพื่อดูว่าเขามีศักยภาพที่จะเล่น หรือส่งผลในเกมชีวิตได้ดีแค่ไหน ไม่ใช่แค่ดูว่าเป็นดาวดีหรือดาวร้ายนะคะ แต่ดูว่ามีพลังมากพอจะแสดงผลนั้นออกมาได้หรือไม่ค่ะ
โห เหมือนการเป็นการให้คะแนน performance review ของดาวแต่ละดวงเลยนะครับ แล้ว 6 ด้านที่ว่านี้มีอะไรบ้างครับ พอจะอธิบายแบบง่าย ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ หลักๆ มี 6 แหล่งที่มาของกำลังคือ 1. สถานพาลา อันนี้สำคัญสุดคือกำลังจากตำแหน่งที่ดาวอยู่ค่ะ ประกอบด้วยกำลังจากการเป็นอุจจะ จากตำแหน่งที่ดีในวรรคต่างๆ จากการอยู่ในราศีคู่คี่ หรือเรือนที่เป็นมุมหลักหรือเกณฑ์ระนะคะ 2. ทิคพาลา กำลังจากทิศทางค่ะ ดาวบางดวงจะแข็งแรงเป็นพิเศษเมื่ออยู่ในทิศที่ถูกโฉลก เช่น พฤหัสกับพุธแข็งแรงทิศตะวันออกภพ1อาทิตย์กับอังคารแข็งแรงทิศใต้ภพ10เป็นต้นค่ะ 3. กาลพาลา กำลังจากเวลา อันนี้มีหลายอย่างเลย เช่น กำลังจากช่วงกลางวัน กลางคืน ข้างขึ้นข้างแรม หรือแม้แต่กำลังจากเจ้าการวันเดือนปี 4. เจสตาพาลา กำลังจากการเคลื่อนที่ค่ะ โดยเฉพาะดาวที่โคจรไม่ปกติ เช่น โคจรถอยหลัง หรือพัก retrograde จะถือว่ามีกำลังในส่วนนี้มากเป็นพิเศษ 5. ในสาคิกพาลา
กำลังตามธรรมชาติที่มีมาแต่เดิม ซึ่งเรียงลำดับความสว่างจากมากไปน้อย อาทิตย์จันทร์ ศุกร์พฤหัส พุธ อังคาร เสาร์ค่ะ 6. ทุริกพล กำลังจากเกณฑ์ หรือการมองเห็นจากดาวอื่น ถ้าได้รับเกณฑ์ดีจากดาวศุภเคราะห์หรือดาวดี ก็จะได้กำลังเพิ่ม ถ้าโดนเกณฑ์ร้ายจากดาวบัพเคราะห์หรือดาวร้ายก็จะเสียกำลังไปค่ะ
การคำนวณจริง ๆ จะมีหน่วยวัดเป็นรูปปะ วิรูปปะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ มีรายละเอียดซับซ้อน แต่หลักการคือเอากำลังจากทั้ง 6 แหล่งเนี้ยมารวมกัน เพื่อให้ได้ค่ากำลังรวมของดาวแต่ละดวงว่าใครมีพลังมากน้อยแค่ไหนในดวงชะตานั้นๆ นอกจากนี้ยังมีการคำนวณกำลังของเรือนชะตา หรือภาวะพลด้วยนะคะ เพื่อดูว่าพื้นที่ชีวิตด้านไหนแข็งแรงหรืออ่อนแอค่ะ
สุดยอดเลยครับ ละเอียดมากๆ แค่เรื่องกำลังดาวก็มีระบบคิดที่ซับซ้อนขนาดนี้ ไปต่อกันที่บทที่ 5 ครับ กัมมชีวประกรณะ บทนี้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพ การงานและการหาเลี้ยงชีพโดยเฉพาะเลย ตำราโหราศาสตร์โบราณนี่บอกเรื่องอาชีพได้ด้วยเหรอครับ เขาดูจากอะไรครับ
หลักการสำคัญคือการพิจารณาจากเรือนกัมมะ หรือภพที่ 10 ค่ะ ซึ่งเป็นภพแห่งการงาน อาชีพ แล้วก็สถานะทางสังคม โดยจะดูว่าเจ้าเรือนภพที่ 10 นะคะ ซึ่งต้องดูทั้งจากลัคนา จากตำแหน่งจันทร์ แล้วก็จากตำแหน่งอาทิตย์ด้วยนะคะว่า ดาวดวงไหนใน 3 ตำแหน่งนี้มีกำลังมากที่สุด โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาในนวางฉักหรือดีนายด้วยค่ะ
อ๋อ ต้องหาดาวที่คุมเรื่องงานที่แข็งแรงที่สุดนี่เอง
ใช่ค่ะ ดาวที่แข็งแรงที่สุดดวงนั้นล่ะค่ะ ที่จะเป็นตัวชี้บ่งสำคัญถึงแหล่งที่มาของรายได้ หรือลักษณะอาชีพหลักของเจ้าชะตาค่ะ
แล้วพอรู้ว่าเป็นดาวดวงไหนแล้ว มันจะบอกลักษณะอาชีพยังไงได้บ้างครับ ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ แบบว่าถ้าเป็นดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์จะทำอาชีพอะไร
ได้ค่ะ ตำราก็จะยกตัวอย่างไว้นะคะ เช่น ถ้าดาวที่แข็งแรงที่สุดที่สัมพันธ์กับภพ10ในนวางนั้นเป็นอาทิตย์ ก็อาจมีรายได้จากงานราชการ เกี่ยวกับพ่อ เกี่ยวกับยา ผลไม้ หรือสิ่งที่มีเกียรติค่ะ จันทร์อาจเกี่ยวกับเกษตรกรรม ผลผลิตทางน้ำ การเดินทาง งานบริการสตรีหรือผ้า อังคาร เกี่ยวกับโลหะ ไฟ การทหาร การใช้กำลัง ความกล้าหาญหรือที่ดินค่ะ พุธ เกี่ยวกับการเขียน การสื่อสาร การค้า การคำนวณ โหราศาสตร์ งานฝีมือ พฤหัสบดี เกี่ยวกับการสอน ศาสนา กฎหมาย การเงิน การให้คำปรึกษางานในวัดค่ะ ศุกร์เกี่ยวกับศิลปะ ความงาม ของหรูหรา ดนตรี สตรี เพชรพลอย ยานพาหนะ เสาเกี่ยวกับแรงงาน งานบริการ เกษตรกรรม สิ่งของเก่าไม้หรือโลหะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ต้องย้ำนะคะว่านี่เป็นแนวทางกว้างๆ ตามบริบทสังคมสมัยโบราณ การนำมาใช้ในปัจจุบันต้องปรับประยุกต์ให้เข้ากับยุคสมัย และที่สำคัญที่สุดคือต้องดูกำลังของดาวดวงนั้นประกอบเสมอค่ะ ถ้าดาวอ่อนแอ ถึงจะบ่งบอกอาชีพ ก็อาจจะทำได้ไม่รุ่งเรือง หรือไม่ยั่งยืนเท่าที่ควรนะคะ
เข้าใจเลยครับ ต้องดูบริบทและก็กำลังดาวเป็นหลักจริง ๆ มาถึงบทสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ บทที่ 6 โยคะอัตยา หรือโยคะอัติยายะ บทว่าด้วยโยคะพิเศษต่างๆคำว่าโยคะในทางโหราศาสตร์นี่หมายถึงอะไรครับ เหมือนโยคะที่เราออกกำลังกายกันหรือเปล่าครับ
หัวเราะเบาๆ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ โยคะหรือโยกาในทางโหราศาสตร์ หมายถึงการรวมตัวกันหรือการเชื่อมต่อกันในรูปแบบเฉพาะของดาวเคราะห์หรือเจ้าเรือนต่างๆนะคะ ซึ่งการรวมตัวหรือเชื่อมต่อกันแบบนี้ จะก่อให้เกิดผลลัพธ์พิเศษ หรือรูปแบบชะตาชีวิตที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมา อาจจะเป็นผลดีมากๆ ที่เรียกว่าสุภโยคะ คือโยคดี หรืออาจจะเป็นผลร้ายที่เรียกว่าอสุภโยคะ หรือทุระโยคะ คือโยกเสียก็ได้ค่ะ
อ๋อ เหมือนเป็นสูตรผสมดาวพิเศษที่ทำให้เกิดเหตุการณ์หรือคุณสมบัติเฉพาะตัวขึ้นมานี่เอง มีโยคะดัง ๆ ที่น่าสนใจอย่างปัญจมหาบุรุษโยคะ 5 แบบในบทนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าทำให้คนเป็นมหาบุรุษหรือผู้ยิ่งใหญ่ได้เลย มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ใช่ค่ะ ปัญจมหาบุรุษโยคะ หรือโยคะแห่ง 5 มหาบุรุษนี่ ถือเป็นโยคะที่ดีมากๆ เกิดขึ้นเมื่อดาวเคราะห์หลัก 5 ดวง คืออังคาร พุธ พฤหัสบดี ศุกร์ เสาร์ ดวงใดดวงหนึ่งนะคะ โคจรไปอยู่ในเรือนเกณฑ์ระ ก็คือภพ1 4 7 หรือ 10 ซึ่งเป็นเสาหลักของดวง แล้วก็ต้องอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรงที่สุดของตัวเองด้วย คือเป็นเกษตรอยู่ในบ้านตัวเอง หรือเป็นอุจจะอยู่ในจุดที่พลังสูงสุดในเรือนเกณฑ์ระนั้นๆค่ะ
ต้องข่มเงื่อนไขเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าครบเงื่อนไขนี้ก็จะเกิดเป็น1ใน 5 โยคนี้ค่ะ รุจกะเกิดจากดาวอังคารทำให้มีพลังกล้าหาญเป็นผู้นำชนะศัตรู ภัทระเกิดจากดาวพุธทำให้ฉลาดพูดเก่ง มีความรู้อายุยืน หังสะเกิดจากดาวพฤหัสบดีทำให้มีคุณธรรมสูง เป็นที่นับถือ มีความสุข มีปัญญาค่ะ มาลพยะเกิดจากดาวศุกร์ทำให้มีเสน่ห์รูปงาม มีความสุขสบาย มั่งคั่ง สะสะ เกิดจากดาวเสาร์ทำให้มีอำนาจ ควบคุมคนได้ มีบริวารมาก อาจเป็นผู้นำค่ะ
การมีโยกเหล่านี้เปรียบเหมือนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จอยู่ในตัวค่ะ แต่จะเติบโตงอกงามได้เต็มที่แค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับกำลังของดาวที่ทำให้เกิดโยก แล้วก็ปัจจัยอื่น ๆ ในดวงชะตาประกอบกันด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่ามีแล้วจะสำเร็จทุกคนเสมอไปนะครับ เป็นพื้นฐานที่ดีมาก ๆ เลยนะครับ นอกจาก 5 มหาบุรุษโยคแล้วยังมีโยกกลุ่มอื่นที่เกี่ยวกับพระจันทร์ด้วยใช่ไหมครับ อย่างสุนภาอนภาทุรุทรา
แล้วก็เคนทรุมะที่เคยได้ยินว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้เรียกว่าจันทรโยค หรือลูนาโยกาส เพราะดูจากตำแหน่งดาวเทียบกับพระจันทร์เป็นหลักค่ะ สุนภา สนภา เกิดเมื่อมีดาว ยกเว้นอาทิตย์ ราหูเกตุนะคะ อยู่ในภพที่2จากจันทร์ เหมือนมีคนคอยสนับสนุนอยู่ข้างหน้าทำให้มีทรัพย์สินสติปัญญาค่ะ อนภา อนาภา เกิดเมื่อมีดาวยกเว้นอาทิตย์ ราหูเกตุ อยู่ในภพที่ 12 จากจันทร์ เหมือนมีคนคอยหนุนหลังอยู่ทำให้มีชื่อเสียง สุขุม มีเสน่ห์ค่ะ ทุรุทรา ดุรุทรา เกิดเมื่อมีดาวยกเว้นอาทิตย์ ราหูเกตุ ขนาบทั้งสองข้างของจันทร์เลย คือภพ2และ 12 อันนี้ดีเลยค่ะ เหมือนมีคนคอยช่วยทั้งหน้าทั้งหลังทำให้มีความสุขสบาย ทรัพย์สินบริวาร เคนทรุมา เคมาดรุมา อันนี้คือตรงกันข้าม คือไม่มีดาวใดๆ ยกเว้นอาทิตย์ ราหูเกตุ ขนาบจันทร์เลยทำให้จันทร์โดดเดี่ยว ซึ่งมักจะให้ผลเสีย คืออาจจะรู้สึกว้าเหวยากจน ขาดการสนับสนุนค่ะ
เอาแล้วถ้าเจอเกณฑ์ทรูมะนี่แย่เลยใช่ครับ
แต่โยคนี้มีข้อยกเว้นเยอะมากค่ะ เรียกว่าเคมาดูมาบังคะ หรือการหักล้างเกณฑ์ทรูมะ ถ้ามีดาวอยู่ในเกณฑ์ระจากลัคนา หรือจากจันทร์ หรือจันทร์ร่วมกับดาวอื่น ก็สามารถหักล้างผลเสียของเกณฑ์ทรูมะไปได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลจนเกินไป นอกจากนี้บทที่ 6 ยังกล่าวถึงโยคสำคัญอื่น ๆ อีกมากค่ะ เช่น โยคที่เกิดจากดาวขนาบอาทิตย์ เวสิโวสิอุพยาจารี โยคที่เกิดจากดาวดีหรือดาวร้ายขนาบภพใดภพหนึ่ง สุภปาปะกันตรีโยค และที่สำคัญมากๆเลยก็คือราชโยค ราชาโยคค่ะ หรือโยคที่ให้ตำแหน่ง อำนาจวาสนา ซึ่งมักเกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าเรือนเกณฑระ ซึ่งเป็นเสาหลัก กับเจ้าเรือนตรีโกณที่เป็นโชคลาภนะคะ
อืมอืม
แล้วก็ธนโยคะ หรือโยคที่ให้ความมั่งคั่งร่ำรวย ซึ่งเกิดจากความสัมพันธ์ที่ดีของเจ้าเรือนที่เกี่ยวกับการเงิน เช่นภพที่ 2 11 5 9 เป็นต้นค่ะ
โอ้โห วันนี้เราได้เดินทางผ่าน 6 บทแรกของ phaldeepika กันมาอย่างเข้มข้นเลยนะครับ ตั้งแต่ทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของราศีและภพ รู้จักคุณสมบัติของดาวเคราะห์ต่างๆ การซูมดูรายละเอียดด้วยวรรคการประเมินพลังดาวด้วยสัทธพล แนวทางการดูอาชีพ ไปจนถึงการผสมดาวเกิดเป็นโยคพิเศษต่างๆ แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราล่ะครับ การทำความเข้าใจพื้นฐานที่ดูเหมือนซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วเป็นระบบระเบียบเหล่านี้ ก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆเรียนรู้ภาษาของดวงดาวทีละตัวอักษร ทีละคำทีละไวยากรณ์ ซึ่งก็เป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถอ่านและตีความแผนที่ชีวิต ที่ซ่อนอยู่ในดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์โบราณนี้ได้นั่นเองครับ
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งจากเนื้อหาที่เราคุยกันมานะคะ คือความซับซ้อนของระบบการให้กำลังดาว หรือ powerful แล้วก็การแบ่งวรรคต่างๆ เนี่ย มันชวนให้คิดนะคะว่า บางทีดาวเคราะห์ที่ดูเหมือนอ่อนแอในภาพรวมของราศีจักรอาจจะไม่ได้ไร้พลังไปซะทีเดียว แต่อาจจะซ่อนศักยภาพที่แข็งแกร่งเอาไว้ในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต หรือรอเวลาที่จะแสดงผลผ่านตำแหน่งในวรรคหรือการได้รับกำลังเฉพาะทางอื่น ๆ ก็เป็นได้นะคะ หรืออีกมุมหนึ่งการเน้นย้ำเรื่องโยค หรือการรวมตัวของดาวที่ให้ผลทั้งดีและร้าย มันก็ทิ้งคำถามปลายเปิดไว้ให้เราขบคิดเหมือนกันนะคะว่า ตกลงแล้วชะตาชีวิตมันถูกกำหนดมาตายตัวโดยสิ้นเชิง หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นเพียงแนวโน้ม หรือศักยภาพที่ดวงดาวชี้บอก แล้วท้ายที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับการเลือกแล้วก็การกระทำของเราเอง ว่าจะตอบสนองต่อแนวโน้มเหล่านั้นอย่างไรมากกว่ากันค่ะ
เป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ ต้องขอขอบคุณอาจารย์มงกุฎโหนนดวงขุมทรัพย์อีกครั้งนะครับสำหรับเนื้อหาการเจาะลึกตำรา phaldeepika ที่ทรงคุณค่าในวันนี้ครับผม และแน่นอนครับ ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทุกท่านติดตามเนื้อหาสาระความรู้ดีๆ ด้านโหราศาสตร์ จากท่านอาจารย์มงกุฎได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ และถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ www.mongkut.com ครับ สุดท้ายนี้ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับ หากการออกเสียงศัพท์เทคนิคภาษาสันสกฤตของพวกเรา มีส่วนใดผิดเพี้ยนไป หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และความเพลิดเพลินจากการพูดคุยในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ